เฉินผิงขมวดคิ้ว ผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้จริงๆผมมีกุญแจด้วย เฉินผิงพูดพลางหยิบกุญแจออกมา กุญแจนี้ส่วนจงเป็นคนให้เฉินผิงกุญแจมีโลโก้พาลองเบสีทองสลักอยู่ดูประณีตและเป็นของแท้ รปภ.รับกุญแจมาดูแล้วมองเฉินผิงอย่างพิจารณา บอกมาเถอะนายได้กุญแจนี้มาจากไหนนี่มันกุญแจของวิลล่าที่แพงที่สุดในอ่าวพันหลงเลยนะ ที่ท่านประธานซูซื้อไว้เป็นไปได้ยังไงที่มันจะมาอยู่ในมือคุณได้ เฉินผิงตกใจเขาไม่คิดว่าวิลล่าที่ซูเหวินจงให้เขาจะเป็นหลังที่แพงที่สุดในพาลองเบนี่มันของขวัญชิ้นใหญ่มาก ท่านประธานซูมอบให้ผมครับ เฉินผิงตอบตามตรง ไร้สาระ นายคงขโมยมาละสิคิดว่าจะหลอกฉันได้เหรอ รปภ.ตะโกนขึ้นพร้อมกับโบกมือเรียกเพื่อนร่วมงานอีกสี่ห้าคนมาล้อมเฉินผิงไว้ จับตาดูพวกนี้ไว้ฉันจะโทรแจ้ง รปภ.คนเดิมสั่งแล้วรีบเดินออกไปพร้อมกับกุญแจ เมื่อเห็นดังนั้นเฉินเป่ากัวรีบพาถังหงหญิงลงจากรถแท็กซี่ คนขับแท็กซี่ตกใจรีบวางของของเฉินผิงแล้วขับรถออกไปทันที ถังหงหญิงมองไม่เห็นจึงถามอย่างสงสัย เกิดอะไรขึ้น มีคนมาเยอะแยะเลย ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันแค่ตรวจสอบตามปกติอ่าวพันหลงเป็นเขตที่มีการรักษาความปลอดภัยสูง เฉินผิงปลอบมารดา จริงด้วยที่นี่เป็นย่านบ้านพักที่ดีที่สุดในหงเฉิงเลยนะ แค่ได้กลิ่นดอกไม้ก็รู้สึกสดชื่นแล้ว ถังหงหญิงพูดด้วยความตื่นเต้น เฉินเป่ากัวมองเฉินผิงด้วยความไม่พอใจ พวกเขาถูกรปภ.ล้อมไว้แบบนี้เห็นได้ชัดว่าต้องมีอะไรผิดปกติ เขาไม่เชื่อว่าเฉินผิงจะมีเพื่อนที่ให้ยืมบ้านในอ่าวพันหลงได้ ทันใดนั้นรถเบนซ์สีดำก็แล่นมาจอดต่อหน้าพวกเขา ฝูเว่ยลงจากรถมาพร้อมกับท่าทางเย้ยหยัน ว่าไงเฉินผิงพาครอบครัวมาย้ายบ้านที่อ่าวพันหลงเหรอ เห็นหอบของพะรุงพะรังเชียว เกิ่งชานชานและเจียงเหวินจิงก็ลงจากรถมาสมทบ ทั้งสามมองครอบครัวเฉินผิงอย่างสนุกสนาน พวกเขามาเดินเล่นที่อ่าวพันหลงเพราะเกิ่งชานชานอยากอวดบ้านที่เซียวเหลยซื้อให้ จึงชวนฝูเว่ยและเจียงเหวินจิงมาด้วย แต่กลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ทั้งสามจึงรู้สึกตื่นเต้น เฉินผิงมองพวกเขาอย่างเย็นชาแต่ไม่สนใจ เกิดอะไรขึ้น เกิ่งชานชานถามรปภ.เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเห็นว่าเจงชานชานสวมเสื้อผ้าที่สวยงามและขับรถ เมอร์เซเดสเบนซ์ ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะรุกรานเขา ดังนั้นเขาจึงกระซิบ คุณคนเหล่านี้บอกว่าพวกเขาเป็นเจ้าของพาลองเบและพวกเขาก็หยิบกุญแจบ้านพักข้างใน กัปตันของเราฉันสงสัยว่าพวกเขาหยิบหรือขโมยกุญแจไป ฉันจึงไปตรวจสอบ ทันทีที่คำพูดของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยออกมาเจงชานชานทั้งสามคนก็หัวเราะออกมาและหายใจไม่ออก ฮ่าฮ่าฮ่าเฉินผิงคุณมันช่างเก่งกาจจริงๆคุณเอากุญแจบ้านแล้ววิ่งไปบอกว่าคุณเป็นเจ้าของคุณโง่หรือว่าคนอื่นโง่ฟูเว่ยยิ้มดวงตาของเขาเต็มไปด้วยการเสียดสี คุณรู้ไหมว่าวิลล่าที่นี่ราคาเท่าไหร่ คุณจ่ายไหวไหมด้วยพ่อที่เป็นคนกวาดถนนของคุณคุณจะไม่สามารถซื้อวิลล่าที่นี่ได้อีกในร้อยปี เจียงเวนจิงก็หัวเราะไม่ได้เช่นกัน รีบขับไล่คนเหล่านี้ออกไปโดยเฉพาะชายคนนี้ เขาเป็นนักโทษที่ได้รับการปล่อยตัวในวันนี้หากปล่อยให้เขาเข้ามามันจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของชุมชน เจงชานชานชี้ไปที่ Chen Ping แล้วว่า เมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้ยินดังนั้นพวกเขาก็ประหม่าและหยิบกระบองออกมา หาก Chen Ping เป็นนักโทษกลับเนื้อกลับตัวที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวออกมาจริงๆเจ้าของชุมชนจะรู้สึกไม่สบายใจอย่างแน่นอนหากพวกเขารู้และคงจะเดือดร้อนแทนรปภพวกนี้ เฉินผิงทำไมคุณไม่รีบพาแม่ตาบอดและพ่อคนกวาดถนนของคุณออกไป คุณต้องการเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจริงๆเหรอ ฟูเว่ยมองไปที่ Chen Ping ดาวด้วยการเยาะเย้ย คุณพูดอะไร เฉินผิงกำหมัดแน่นเมื่อเขาได้ยินฝูเว่ยพูดถึงพ่อแม่ของเขา ทำไมคุณยังอยากตีฉันอีกเหรอ ผู้เว่ยไม่กลัวเลยเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะและเดินไปหาเฉินผิง ฉันรู้ว่าคุณได้เรียนรู้มากมายในคุก แต่คุณรู้ไหมว่าที่นี่ที่ไหนคือมึงกล้าทำไหม เชื่อไหมกูส่งมึงมา ด้วยสีหน้าเย่อหยิ่งฟูเว่ยจึงผลัก Chen Ping อย่างแรง เฉินผิงไปกันเถอะไปกันเถอะ ทางฮงยี่อิงจับแขนของ Chen Ping และพูดด้วยน้ำเสียงวิงวอน เธอกลัวว่า Chen Ping ก่อปัญหาคุณต้องรู้ว่า Chen Ping เพิ่งได้รับการปล่อยตัวในวันนี้และมีประวัติอาชญากรรม หากเขาถูกส่งตัวไปเพราะการต่อสู้ทางฮงยี่อิงจะไม่มีความกล้าที่จะมีชีวิตอยู่ ในเวลานี้ใบหน้าของเชนบาโอกุโอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินด้วยความโกรธ และเขามองไปที่ Chen Ping แล้วพูดว่ากลับไปพร้อมของของคุณมันน่าเสียดาย เฉินเป่ากัวเริ่มเก็บข้าวของและกำลังจะเดินกลับโดยหันหลังให้เขา เขายอมเสียคนคนนี้ไปไม่ได้จริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าเร็วเข้าแล้วเจอกันฉันจะแก้แค้นให้กับการตบนั้น ฟูเว่ยสาปแช่ง Chen Ping อย่างโหดเหี้ยม เอาล่ะรีบขึ้นรถคุยกับคนแบบนี้เสียมารยาทเจงชานชานโทรหาฟูเว่ยจากนั้นทั้งสามคนก็ขึ้นรถและขับตรงไปยังบริเวณวิลล่าพาลองเบ แม่เดี๋ยวก่อนบ้านนี้เพื่อนฉันยืมจริงๆ Chen Ping เกลี้ยกล่อมให้ทางฮองอี้อิงไม่ต้องกังวล รออะไร รออีกสักพักจะอายแล้วโดนเฆี่ยน เชนบาโอกุโอตะโกนใส่ Chen Ping เฉินผิงเปิดปากเพื่อปฏิเสธ และต้องการจะทะเลาะกับพ่อของเขา แต่เมื่อเห็นผมสีขาวของพ่อคำพูดของ Chen Ping ก็เข้าปากเขาและเขาก็กลืนมันกลับเข้าไปในขณะนี้ หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยพร้อมกุญแจรีบกลับมา และเมื่อเขาเห็นเฉินผิงเขาก็พูดอย่างประจบสอพลอทันที นายส่งมันมา หลังจากพูดจบหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยก็ตะโกนใส่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ถือกระบอง เอาไม้เท้าออกไปขับรถไปและส่งครอบครัวของคุณนายเฉินเข้าไป โอ้ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหลายคนพยักหน้าอย่างรีบร้อน จากนั้นขับรถขนของขึ้นรถและส่งครอบครัวของ Chen Ping ไปที่อ่าวพาลอง ในรถการแสดงออกของเชนบาโอกุโอเปลี่ยนไปครั้งแล้วครั้งเล่าเขาต้องการคุยกับ Chen Ping แต่เขาไม่รู้จะพูดอะไร ถังหงหญิงนั่งอยู่ในรถสูดกลิ่นหอมของดอกไม้ในบริเวณวิลล่าพาลองเบและรู้สึกตื่นเต้นมาก เธอถามเฉินผิงว่าเพื่อนแบบไหนถึงกล้ายืมวิลล่าแบบนี้ให้เขา เฉินผิงรู้ว่าถังหงหญิงอยากรู้อยากเห็นจึงวางแผนที่จะหาโอกาสให้เธอได้พบกับซูยู่ฉีเพื่อนของเขา ในขณะเดียวกันที่หน้าบ้านพักบนเนินเขาของอ่าวพาลองรถของเกิงชานชานจอดและทั้งสามคนก็ลงจากรถ เจียงเหวินจิงมองดูวิลล่าตรงหน้าด้วยความอิจฉา และพูดว่าถ้าเธอมีบ้านแบบนี้เธอคงจะดูเด็กลงไปอีกสิบปี เกิงชานชานอธิบายว่าวิลล่าในพาลองเบย์มีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆเมื่อคุณขึ้นไปด้านบนโดยวิลล่าที่แพงที่สุดคือวิลล่าบนยอดเขา เธอสงสัยว่าใครเป็นคนซื้อมัน ในเวลานี้รถคันหนึ่งขับผ่านพวกเขาไปหน้าต่างเปิดออกเผยให้เห็นใบหน้าของเฉินผิงพร้อมกับรอยยิ้มเยาะเย้ยเขาจ้องมองเกิงชานชานทั้งสามคน เฉินผิง นั่นเฉินผิงในรถไม่ใช่เหรอ ฟูเหวยตะโกน เกิงชานชานและเจียงเหวินจิงก็เห็นเฉินผิงเช่นกันเกิงชานชานโกรธมากเมื่อเห็นรอยยิ้มเยาะเย้ยของเขา ไอ้สารเลวนี่เข้ามาได้ยังไง เกิงชานชานคำราม เขาเป็นเจ้าของที่นี่จริงๆเหรอ ดูสิรถที่พาพวกเขาเข้ามานั่นเป็นรถของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจียงเหวินจิงขมวดคิ้วด้วยความสับสน พวกเขายังคงขับรถขึ้นเขาบ้านพักของพวกเขาอยู่บนนั้นหรือเปล่า ฟูเหวยเงยหน้าขึ้นมองรถที่ขับขึ้นเขาไปไกลขึ้นเรื่อยๆ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่เฉินผิงจะซื้อบ้านที่นี่ ฉันรู้ภูมิหลังครอบครัวของเขาดี เกิงชานชานโต้แย้งอย่างโกรธเคืองเธอรู้ว่าเฉินผิงไม่มีเงินซื้อบ้านที่นี่ อาจเป็นไปได้ว่าครอบครัวซูให้เขามา ฉันจำได้ว่าคุณซูเคยพูดว่าเฉินผิงช่วยชีวิตเขาไว้ เจียงเหวินจิงวิเคราะห์อย่างรอบคอบ เป็นไปได้ ฟูเว่ยพยักหน้า ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าเขาโชคดีแค่ไหน แต่เขาช่วยชีวิตคุณซูได้จริงๆ ไม่เช่นนั้น Chen Ping คงจะตายในโรงแรมรีเก้าวันนี้แน่ เจงชานชานกัดฟัน จากนั้นเปิดประตูรถแล้วพูดว่า ตามฉันไปดูสิ เจงชานชานต้องดูว่า Chen Ping มีบ้านอยู่ในอ่าวพาลองหรือไม่ รถเมอร์เซเดสของเกิงชานซานตามหลังมา เฝ้าดูเฉินผิงและคนอื่นๆขับรถขึ้นไปบนยอดเขา นี่ บ้านของเฉินผิงไม่ใช่บ้านที่แพงที่สุดบนยอดเขาใช่ไหม เจียงเวนจิงมองไปที่รถข้างหน้าของเธอที่ขับขึ้นไปบนยอดเขาและพูดด้วยความตกใจ เป็นไปได้อย่างไร บ้านบนยอดเขามีมูลค่าอย่างน้อยหนึ่งร้อยล้านหยวนแม้ว่าครอบครัวของ Chen Ping จะถูกขาย เขาก็ไม่สามารถจ่ายได้แม้ว่าจะเป็นของกำนันจากตระกูลซูก็ตาม เป็นไปไม่ได้ที่จะใจกว้างถึงขนาดแจกบ้านราคาหนึ่งร้อยล้านหยวน ฟูเว่ยไม่อยากจะเชื่อเลย แต่ในไม่ช้ารถคันข้างหน้าก็ขับขึ้นไปบนยอดเขาจริงๆ แต่รถเบนซ์ของเจงชานชานก็หยุด สวัสดีครับคุณไปต่อไม่ได้เพราะด้านบนเป็นที่ส่วนบุคคล เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหยุดรถของเจงชานชาน เฉินผิงรู้แล้วว่าเกิงซานซานและคนอื่นๆกำลังตามมาข้างหลังเมื่อเห็นพวกเขาถูกหยุดการเยาะเย้ยก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของ Chen Ping หลังจากขึ้นไปถึงยอดเขาแล้วยอดเขาทั้งหมดก็ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆและหมอก ราวกับแดนสวรรค์ เฉินเป่ากัวและ Chen Ping ตื่นตะลึงกับวิวสวยๆรอบตัวส่วนถังหงหยิงถึงมองไม่เห็นแต่ก็ยังรู้สึกสดชื่นกับอากาศบริสุทธิ์ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยช่วยขนของเข้าบ้านให้เฉินปิงก่อนจะขอโทษขอโพยอีกครั้งแล้วก็ขอตัวกลับ แม่ครับต่อจากนี้ผมจะอยู่กับพ่อที่นี่นะ อากาศดีดี เหมาะกับการพักฟื้นมากๆเลย เฉินปิงจูงมือถังหงหยิงพาเดินเข้าบ้าน พอเฉินเป่ากัวเข้าบ้านมาก็ถึงกับอึ้งเพราะไม่เคยเห็นบ้านสวยขนาดนี้มาก่อนในชีวิต เฉินเป่ากัวอยากจะขอโทษเฉินปิงที่เคยเข้าใจลูกผิดไปแต่ก็พูดไม่ออกสักที หลังจากพาพ่อกับแม่เดินชมบ้านแล้ว เฉินปิงก็พูดขึ้นว่า พ่อครับแม่ครับเดี๋ยวผมพาไปเดินเล่นข้างนอกทำความคุ้นเคยกับเส้นทางจะได้ไม่หลงนะครับ จ้าจ้าเล่าให้แม่ฟังหน่อยถึงจะมองไม่เห็นแต่แม่ก็สัมผัสได้นะลูก ถังหงหญิงยิ้มจนแก้มย่น แม่ครับไม่ต้องห่วงผมจะรักษาตาให้แม่ให้ได้เลย เฉินปิงเดินออกจากบ้านพร้อมกับพ่อและแม่ เพลิดเพลินกับวิวสวยๆบนยอดเขา ระหว่างที่พาแม่ชมบ้าน Chen Ping ก็รู้สึกพลังปราณที่นี่มันช่างบริสุทธิ์ ช่วยให้ฝึกพลังได้ดีกว่าข้างล่างตั้งเยอะ ที่นี่เหมาะกับการฝึกพลังจริงๆ Chen Ping เผลอพึมพำออกมา ว่าไงนะลูก ถังหงหยิงถาม เปล่าครับแม่ผมแค่บอกว่าที่นี่น่าอยู่ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆ Chen Ping ตอบพร้อมรอยยิ้ม พอหันไปมองทางเข้าบ้านก็เห็นเกิงชานชานทั้งสามคนยังไม่กลับเหมือนกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ พอเห็น Chen Ping ออกมาก็หันขวับมาจ้องทันที Chen Ping มองกลับไปด้วยสีหน้าเยาะเย้ย ประตูรั้วเหมือนเป็นเส้นแบ่งชนชั้นของทั้งสองฝ่าย เกิงชานชานเห็นท่าทางนั้นก็โมโห แต่ก็ยังงงว่า Chen Ping มาเป็นเจ้าของวิลล่าหรูบนนี้ได้ยังไง Chen Ping นายนี่เพื่อนรักจริงๆยืมวิลล่าหรูๆแบบนี้ได้ด้วยไว้วันหลังชวนเพื่อนๆไปกินข้าวที่บ้านนะ ถังหงหญิงที่ไม่รู้ว่าเกิงชานชานอยู่ตรงนั้นพูดกับ Chen Ping ตกลง Chen Ping พยักหน้า ให้ตายเถอะมันถูกยืมมาฉันคิดว่ามันเป็นของเขา เมื่อเกิงชานชานได้ยินสิ่งนี้เธอรู้สึกมีความสุขมากขึ้นในทันที ฉันถามเพื่อนวิลล่านี้เป็นของตระกูลซูดูเหมือนว่าเฉินผิงจะยืมมันมาเพื่อแกล้งทำเป็นก้าวร้าว ฝูเหวยถือโทรศัพท์ดูข้อมูลในนั้นแล้วพูดว่า ผู้ชายคนนี้ช่วยชีวิตซูเหวินจง เขาตั้งใจที่จะอยู่กับตระกูลซูไปตลอดชีวิต เขายังยืมวิลล่าเพื่อเสแสร้ง เจียงเหวินจิงหัวเราะเยาะ พวกเขาทั้งสามมองไปที่ Chen Ping ด้วยความดูถูก และตอนนี้พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนแคระอีกต่อไป ถึงฉันจะยืมวิลล่ามาฉันก็ยังเก่งกว่าพวกนาย ถ้านายมีทักษะก็เข้ามาสิ เมื่อได้ยินการเยาะเย้ยอย่างฉุนเฉียวของทั้งสามคน Chen Ping ก็ประสานมือเข้าหาพวกเขา เฉินผิงอย่านิ่งนอนใจฉันไม่เชื่อว่าตระกูลซูจะปกป้องคุณตลอดไป เกิงชานชานถมน้ำลายอย่างหนักหันหัวแล้วจากไป พวกเขาไม่ชอบแบบนี้ เฉินผิงอย่าติดต่อกับเกิงชานชานคนนั้นอีกในอนาคต ผู้หญิงประเภทนั้นคืองูและแมงป่อง ใครเข้าใกล้จะถูกกัด หลังจากที่ถังหงหญิงได้ยินเสียงของเกิงชานชานเธอก็เกลี้ยกล่อมเฉินปิง แม่ครับเข้าใจแล้วไปกันเถอะ เฉินปิงประคองถังหงหญิงให้เดินต่อไป และเฉินเป่ากัวเดินตามหลังโดยเอามือไพโล่หลัง หลังจากเหนื่อยจากการช้อปปิ้งฉันกลับไปที่วิลล่าเพื่อพักผ่อน พอรถปอร์เช่สีแดงมาจอดที่หน้าประตูวิลล่า เฉินปิงเห็นว่าซูหยูชี้อยู่ที่นี่ คุณซู ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ เฉินผิงถามด้วยความประหลาดใจ อย่าเรียกฉันว่ามิตซูเสมอไป มิตซูฉันมีชื่อเรียกฉันว่าหยูชี้ ซูหยูฉีพูดกับเฉินผิง ฉันได้ยินว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่นี่โทรมาและบอกว่าพวกเขาสงสัยว่าคุณขโมยกุญแจและหยุดคุณ ฉันกลัวว่าจะเกิดความเข้าใจผิด ฉันจึงรีบมาที่นี่ เมื่อเห็นว่าซูหยูฉีมาที่นี่เพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะเฉินผิงรู้สึกขอบคุณและพูดว่า ไม่เป็นไรความเข้าใจผิดได้รับการอธิบายอย่างชัดเจนแล้ว แต่มีบางอย่างที่ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณ เกิดอะไรขึ้น บอกฉันสิ ซูหยูฉีพยักหน้า ฉันบอกพ่อแม่ของฉันว่าบ้านหลังนี้ถูกยืมมา คุณเพิ่งมาคุณจึงเข้าไปช่วยฉันจัดการและบอกว่าคุณให้ฉันยืมบ้าน มีหลายสิ่งที่ฉันไม่อยากให้พ่อแม่รู้ เฉินผิงพูดด้วยเสียงต่ำ มันเป็นเรื่องง่าย ซูหยูฉียิ้มเล็กน้อยและต้องการที่จะเข้าไปในวิลล่า แต่หลังจากเดินไปได้สองก้าวซูหยูฉีก็หันศีรษะของเธอไปมองที่ Chen Ping ทันที บอกฉันว่าฉันถือว่าฉันได้พบกับพ่อแม่ของฉันหรือไม่ ดี Chen Ping พูดไม่ออกอยู่พักหนึ่งและตัวแข็งที่เออ ฉันล้อเล่นกับคุณมันทำให้คุณกลัว ซูหยูฉียิ้มและเดินเข้าไปในวิลล่า Chen Ping ยิ้มอย่างมีเลศในและตามเข้าไป อันที่จริงหลังจากที่ซูหยูฉีเพิ่งพูดคำว่าไปพบผู้ปกครองหัวใจของ Chen Ping ก็เต้นแรงมาก เขาเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไม่สามารถธรรมดาไปกว่านี้ได้และซูหยูฉีเป็นผู้หญิงคนโตของตระกูลซูความแตกต่างในตัวตนของพวกเขานั้นมากเกินไป Chen Ping จึงกลัวเล็กน้อย พ่อครับแม่ครับนี่คือเพื่อนที่ผมบอกให้แม่ยืมบ้าน ซูหยูฉี เมื่อเข้าไปในวิลล่า Chen Ping แนะนำเฉินเป่ากัวและถังหงหญิง เมื่อได้ยินว่าบ้านหลังนี้เป็นของคนอื่น ถังหงหญิงและเฉินเป่ากัวซึ่งนั่งอยู่บนโซฟาก็ลุกขึ้นอย่างเร่งรีบ สวัสดีคุณลุง สวัสดีคุณป้าฉันรีบมาฉันไม่ได้ซื้อของขวัญอะไรให้คุณสองคนเลย ซูหยูฉีกล่าวอย่างสุภาพมาก คุณซูยินดีต้อนรับคุณสามารถให้ครอบครัวของฉันยืมบ้านที่ดีได้ เฉินผิง ครอบครัวของเราไม่รู้จะพูดอะไรถ้าไม่ใช่เพราะคุณเราคงไม่มีวันได้อยู่ในบ้านที่ดีแบบนี้สำหรับชีวิตที่เหลือของเรา ถังหงหญิงดูอ่อนน้อมถ่อมตน และหลังจากที่เธอพูดจบเธอผลักเฉินเป่ากัวข้างๆเธอ ชายชรารีบไปรินชาให้มิสซู โอ้ เฉินเป่ากัวพยักหน้าอย่างเร่งรีบ ตอนนี้เฉินเป่ากัวรู้สึกตกตะลึงเขาไม่คาดคิดว่า Chen Ping จะมีเพื่อนที่สวยงามเช่นนี้และเมื่อเห็นเสื้อผ้าและนิสัยใจคอของซูหยูฉีเธอต้องเป็นลูกสาวของครอบครัวที่ร่ำรวยและเธอก็เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยเช่นกัน เป็นไปไม่ได้ที่จะซื้อวิลล่าในอ่าวพันหลง ถ้าเฉินเป่ากัวรู้ว่าซูหยูฉีเป็นลูกสาวของซูเหวินจง ชายที่รวยที่สุดในเมืองคงจะกลัวจนหัวหด ลุงคะไม่ต้องยุ่งยากหรอกค่ะเดี๋ยวหนูจัดการเอง ซูหยูฉีรีบเข้าไปรินชาด้วยตัวเอง จากนั้นก็รินชาพุทราอีกสองถ้วยให้เฉินเป่ากัวและถังหงหญิง บ้านนี้เป็นของซูหยูฉีเธอรู้ดีว่าของทุกอย่างอยู่ตรงไหน คุณลุงคุณป้าคะนี่คือชาพุทราค่ะรสชาติหวานนิดๆแต่มีสรรพคุณช่วยลดไขมันและความดันโลหิต เหมาะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ซูหยูฉีวางชาไว้ตรงหน้าเฉินเป่ากัวและถังหงหญิง คุณซูสุภาพเกินไปแล้วค่ะถึงฉันจะมองไม่เห็นแต่ฟังจากน้ำเสียงก็รู้ว่าคุณซูเป็นคนสวยและใจดี ใครได้แต่งงานกับคุณซูถือว่ามีบุญวาสนาแปดชั่วโคตรเลยล่ะ ถังหงหญิงเอ่ยชม ไม่ว่าซูหยูชีจะมีฐานะอย่างไรการที่เธอยอมให้ Chen Ping ยืมบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ ก็แสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้รังเกียจ Chen Ping แถมยังประทับใจในตัวเขาด้วยไม่งั้นใครจะให้เพื่อนธรรมดายืมวิลล่าหรูๆแบบนี้กันล่ะ ถังหงหญิงจึงแอบหยั่งเชิงซูหยูฉีว่าคิดยังไงกับ Chen Ping คุณป้าพูดเกินไปแล้วค่ะหนูไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกค่ะจริงๆแล้วหนูขี้โมโหจะตาย Chen Ping ยังเคยดูหนูเลย ซูหยูฉีรู้ทันถังหงหญิงจึงแกล้งพูดติดตลกออกไป จริงเหรอ ถังหงหญิงตกใจรีบโบกมือเรียกให้ซูหยูฉีมานั่งข้างๆ คุณซูมานั่งข้างๆฉันสิจริงๆแล้ว Chen Ping ลูกชายฉันมันซื่อๆแต่บางทีก็ดื้อเหมือนลาถ้ามันกล้าขึ้นเสียงกับคุณบอกฉันมาเถอะเดี๋ยวฉันจะสั่งสอนให้เอง ซูหยูชีหลุดขำเหมือนลาที่ดื้อรั้น ขณะที่หัวเราะซูหยูฉีก็ไม่ลืมที่จะมองไปที่ Chen Ping ซึ่งทำให้ Chen Ping ดูลำบากใจ แม่ครับอย่าพูดไร้สาระผมยังยุ่งไม่มีเวลามานั่งคุยกับแม่ Chen Ping วางแผนที่จะปล่อยซูหยูชีออกไปมิฉะนั้นเขาอาจไม่รู้ว่าถังหงหญิงจะพูดอะไรได้อีก ไม่เป็นไรค่ะฉันชอบคุยกับป้า ซูหยูฉีนั่งถัดจากถังหงหญิง ในขณะนี้ถังหงหญิงยิ้มจากหูถึงหูจับมือของซูหยูฉี และทั้งสองเริ่มสนทนากันนานกว่าสองชั่วโมงจนกระทั่งมืด และซูหยูฉีก็จากไป